เพื่อจะบ่งบอกว่าฉันมีลูกได้ เหนือสิ่งอื่นใดครับพี่น้องครับในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ เราต้องการผลผลิตจากการมีลูกใช่ไหมครับ เวลาเราไปซื้อเนี่ยเราอยากได้ลูกติดเนาะ ไปตลาดนัดไปหาซื้อวัวซื้อควายเนี่ยโอ้ยลูกติดนี่ชอบนะ แต่บางทีซื้อมาลูกติดอยู่ไปอยู่มาเอ๊ะไม่ผสมสักที เพราะว่าลูกที่ติดมาเป็นลูกบุญธรรม บางทีก็มีการหลอกลวงกันนะครับ
ตัวนี้เป็นลูกเทพมงคลครับ
เทพมงคลด้วยใช่ไหมครับตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเหมือนกันกลัวเป็นลูกบุญธรรมนะ อีกประการหนึ่งนะครับเราก็อยากได้ตัวที่ท้องติดท้องนะครับ แม่มันช่างตรงกันข้ามกับเวลาจะไปเลือกสาวๆเนาะ ลูกติดก็ไม่เอาอันนั้นอันแรกนะ ยิงลูกอยู่ในท้องยิงไม่เอาเลยใช่ไหม เออเวลาเราไปเลือกสาวๆนั้นตรงข้ามนะครับแต่เวลาจะซื้อวัวซื้อควายเนี่ยอยากได้นะครับ อ่า อยากได้ตัวที่มีประสบการณ์ในการมีลูก อืม นี่เอาความจริงมาพูดนะ อาจารย์เอสไปไหนแล้วหมอแป้ไปไหนครับ โอ้ฝั่งโน้นรับถ้วยพระราชทานแล้วนะครับ ท่านผู้ว่าการจังหวัดมาอัญเชิญถ้วยด้วยท่านเองนะครับ ชื่นใจตรงตรงที่ ควายทุกตัวเดินได้นะครับ ก็เป็นหลักสากลนะครับในการจูงจูงด้วยมือขวาให้ควายอยู่ด้านใน กรรมการอยู่ตรงกลางนะครับ ผู้จูงจะไม่บังควายนะครับ เราเรียกว่าเป็นการวน วนซ้ายนะครับ วนซ้ายนี่ถือว่าเป็น เป็นมงคลนะครับ ถ้าวน วนออกด้านซ้าย จูงแมวจูงหมาเนี่ยเขาจะจูง จูงด้านซ้ายจูงด้วยมือซ้าย เวลาประกวด จูงวัวจูงควายจูงด้วยมือขวา ก็การเดินก็จะทำให้ ให้เห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ไม่ว่าวัวหรือควายนะครับ ก็จะดูเรื่อง ความกระฉับกระเฉง ความขยันหมั่นเพียรนะนะแล้วก็ สมัยก่อนเวลาเลือกควายมาไถนาก็ต้องเช่นกันนะก็จะดูเรื่องของการเดิน ว่าตัวแบบไหนที่ขยันทำงานตัวแบบไหนไม่ขยันทำงานนะ รอยเท้าหลังต้อง อย่างน้อยทับรอยเท้าหน้า อย่างน้อยนะ
จะร้องหาใคร
อ่ะ ฮ่าฮ่า รุ่นนี้มีน้อยดี